สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนอยู่ในช่องโปเกมอนแอนิเมชันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการพัฒนาของเกมโปเกมอนนะครับผม ตั้งแต่ Gen 1 ถึง Gen 9 แต่บอกไว้ก่อนว่าผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับผม แล้วก็ออกทางด้านวิจารณ์มากกว่าว่าภาคนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ มีแค่นั้นแหละ ไปฟังดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภาคแรกก็แน่นอนทุกคนรู้จักดีก็คือ Red Green Blue Yellow นะครับ เป็นภาคแรกของโปเกมอน ที่เดินทางในเขตคันโตนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าภาคนี้ต้องเป็นภาคที่ดีอยู่แล้วแหละ เพราะเป็นภาคจุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์โปเกมอนเลยเนาะไม่ดีก็แย่แล้ว ซึ่งภาคแรกเนี่ยจะเป็นภาพแบบขาวดำอยู่นะครับ ส่วนเนื้อหาก็คือ มาตรฐานโปเกมอนเลยนะ ก็คือการตียิมแข่งลีกนั่นเองจับโปเกมอนในตำนาน เพราะว่ามันภาคแรกก็เลยมีแค่นี้แหละ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นภาคที่ดีมากนะครับ เพียงแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้มันอาจจะดูไม่น่าเล่นนะเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบภาพขาวดำนะ นั่นแหละ ไป gen ต่อไปดีกว่า ก็คือภาค Gold and Silver Crystal นะครับ ภาคนี้ก็ได้เล่นอยู่ในเขตโจโต ก็คืออยู่ติดกับเขตคันโตนั่นแหละ ซึ่งภาคนี้จะมีการปรับปรุงในเรื่องของสีให้มากขึ้น มีสีแบบ detail แล้วก็ มีโปเกมอน shiny โปเกมอนสีพิเศษครั้งแรกในเกมนะครับ มีเนื้อเรื่องที่มากขึ้น และที่พิเศษสุดของภาคนี้เลยก็คือการที่เราสามารถเดินทางกลับไป gen 1ได้นะครับ แล้วก็มีบอสใหญ่เป็นเลสนะ โอ้โห เจ๋งภาคเนี้ย gen ต่อไปแล้วผมก็คือ gen 3ก็คือ Ruby Sapphire Emerald ก็คือแล้วก็ Fire Red Leaf Green นะครับ gen 3เดินทางในเขต ON ภาคนี้ก็จะมีภาพที่สวยคมชัดมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีโปเกมอน3เทพครั้งแรกก็คือกาดอนไทโอกาและโคซ่านะครับ เพราะ2 gen ก่อนไม่มีไง นั่นแหละ แล้วก็มีการประกวด contest เพิ่มเข้ามาเพิ่มสีสันให้กับเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นภาคเดียวที่มีตัวร้ายถึง2แก๊งก็คือแก๊งแมกมากับแก๊งอัลควานะครับ ไม่เลวเลยภาคนี้ ต่อไปก็คือ Diamond Pearl Platinum นะครับ Diamond Pearl Platinum ก็จะเดินทางในเขต ชินโอนะ เป็นเขตที่เรียกว่าสำคัญที่สุดของโลกโปเกมอนเลยก็ว่าได้นะครับในแง่ของเกมและอนิเมะ เพราะเขตชินโอเป็นเขตที่มีผู้สร้างอย่างอาร์ซิอุสนะ ซึ่งจะมีการ เจอคู่แข่งมากมายนะครับภาคนี้ก็จะมี contest เหมือนกันปรับปรุงให้ดีขึ้น นั่นแหละ ในแง่ของอนิเมะเนี่ยผมชอบ gen 4สุดเลยนะ ในแง่เกมก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปก็คือ Black and White นะครับ และ Black and White 2 แล้วก็ Heart Gold Soul Silver นะครับ ซึ่งภาคนี้จะเป็น เดินทางในเขตยูโนวานะครับก็คือเอามาจากต่างประเทศครั้งแรกก็คือประเทศอเมริกานั่นเอง ซึ่งภาคนี้จะมีการ เดินทาง แบบมีความหลากหลายมากขึ้น มีจุดเด่นที่สุดก็คือในแง่ของเนื้อเรื่องที่เข้มข้นนะครับ เอ้ยภาคนี้บอกเลย ส่วน Heart Gold Soul Silver ก็เป็นการปรับปรุงมาจาก Gen 2 ให้ภาพมันดูสวยขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าเกม Gen 5 เป็นเกมที่ถูกยกย่องเลยนะ ว่าเป็นเกมที่ ภาพพิกเซลอะที่ดีที่สุดเลยในยุคนั้นนะครับ เอ้ย แต่มันก็ดีจริงๆนะ เวลาตัวละครเคลื่อนไหวเนี่ยมันสวยนะครับ Gen 5 เนี่ย Gen ต่อไปก็คือโปเกมอน XY นะครับ แล้วก็ โปเกมอน Gen 3 Omega Ruby and Alpha Sapphire นะครับ เดินทางในเขตคาร์ลอสนะ Gen 6ก็จะมีการปรับกราฟิกครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมกลายเป็น 3D ไปแล้ว ซึ่งก็ถามว่าสวยไหมมันก็โอเคสำหรับในยุคนั้นนะครับตัวละครมันจะออกแนวแบบโตขึ้นมาหน่อย แต่ยังตัวไม่สมส่วนนะครับ มีการเพิ่มระบบใหม่เข้ามา ซึ่งไอ้ระบบนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของความออกทะเลของโปเกมอนก็คือ แปลงร่างเมกานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกคนก็ไม่ค่อยชอบหรอกแต่สุดท้ายก็ชอบนะ ก็ถือว่าเป็น gen ที่มีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของกราฟิก มีการใส่ระบบใหม่ มีธาตุใหม่อย่าง fairy เพิ่มเข้ามา ก็ถือว่าดีแหละ แต่ก็ทำให้ภาคหลังมันเริ่มออกทะเลมากขึ้นนะ ส่วน Omega Ruby and Alpha Sapphire นี่ก็ถือว่าดีก็เหมือนกับ Gen 6นั่นแหละ เพราะมันสร้างไล่ๆกันนะเนาะ คาร์ตอนไทโอกาก็ได้ร่างใหม่ Gen ต่อไปนะครับ ก็คือโปเกมอน Sun and Moon แล้วก็ Ultra Sun Ultra Moon นะครับ ซึ่ง Sun and Moon จะเดินทางในเขตออโรรานั่นเองนะครับสี่เกาะสี่พื้นที่เลยนะครับ ซึ่งภาคนี้ก็จะมีจุดเด่นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Ultra Beast โปเกมอนที่มาจากมิติอื่น แล้วก็เป็นภาคแรกที่มีการเล่นเรื่องของร่างฟอร์มพิเศษตามถิ่น ที่ถูกใช้ยาวมาถึงปัจจุบันนะครับ และจุดขายของภาคนี้เลยก็คือ Z-Move มันเองหรือคือท่าไม้ตาย Z ที่ดูยังไงก็คล้ายกับท่าไม้ตายของอินาซึมะอีเลเว่นเลยนะครับ จริงๆนะคล้ายมาก ซึ่งภาคนี้ก็เป็นภาคที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เนื่องจากการที่ว่าภาคนี้ไม่มียิมนะครับ แล้วก็เป็นภาคที่ มัน spoil มากไปในช่วงที่แบบโปรโมทอะตอนที่ Gen 7เป็นภาคล่าสุดอะนั่นแหละ ทำให้ภาคนี้เลยไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ ภาคต่อไปก็คือ Gen 8 หรือภาค Sword and Shield and DLC นะครับ กับ Let's Go Pikachu กับ Let's Go Eevee Gen 6 Gen 8ก่อนแล้วกันนะ จะเดินทางในภูมิภาคที่ชื่อว่าภูมิภาคกาล่านะครับ ซึ่งภาคนี้ก็เป็นภาคที่บอกตรงๆเลยนะว่าเปิดตัวมาได้ดีมากๆนะครับ แต่มาตกม้าตายตรงที่ว่าผู้สร้างอ่ะเขาตัดสินใจจะตัดเมกากับ Z-Move ออกไปนะครับ หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องดราม่าเกิดการจับผิดกราฟิกขึ้นมามากมายว่ามันไม่ดีนะครับ ซึ่งมันก็มีจุดผิดพลาดเยอะจริงๆนั่นแหละนะ นั่นแหละทำให้ gen นี้ก็เลยไม่ค่อยประสบ แต่ ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในเชิงการวิจารณ์นะแต่ว่าในแง่ของยอดขายก็ถือว่าดีมากนะ ภาคนี้ก็จะมีจุดขายเป็นระบบ Dynamax ระบบขยายร่างโปเกมอนยักษ์นะครับ ถือว่าแล้วก็มี DLC 2 ภาค นี้ก็จะมีคู่แข่งใหม่นะครับ แล้วก็มีการเดินทางสำรวจอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็ DLC ก็ถือว่าตอนแรกคนก็ไม่ค่อยชอบ DLC หรอกนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีนะแต่พอมาเจอโควิดก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงทำเป็นแบบ DLC อะนะ เข้าใจได้ ส่วน Let's Go Pikachu และ Go Eevee นี่ก็ตอนแรกคนก็ไม่ค่อยชอบหรอก แต่สุดท้ายก็ชอบอะนะ กราฟิกมันสวยไง เมกาก็สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ นั่นแหละ ตัวภาคต่อไปก็คือ Brilliant Diamond กับ Shining Pearl นะครับ เป็นภาคที่โดน ว่าและตำหนิค่อนข้างมากจากการที่กราฟิกมันไม่ดีเลยนะครับ จนผู้สร้างต้องไปปรับกราฟิกให้มันดีขึ้นหน่อย เพราะภาคนี้ Game Freak เขาไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำเลยภาคนี้ให้คนอื่นทำจึงออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับน่าเสียดาย แล้วก็เป็นภาคที่ไม่มีอะไรใหม่เลยด้วยนะน่าเสียดายมากเลย ต่อไปก็คือเกมโปเกมอน Legends Arceus นะครับ เป็นภาคที่ผมชอบมากเลยนะ ถึงกราฟิกมันจะไม่ได้สวยมากก็คือแต่ถือว่าดีมากๆเลย ทั้งในแง่ของความเป็น Open World แล้วก็ความของการมีโปเกมอนเดินตามสเกลโปเกมอนจริง สู้โปเกมอนแบบสมจริงเนี่ย ถือว่าดีมากเลยผม เดียวก้าเผาเกียร์ได้ร่างใหม่ด้วยใช้ได้เลย เดินทางในภูมิภาคอิซุยนะผมภาคนี้ แล้วก็ภาคล่าสุดที่เป็นประเด็นอยู่เลยก็คือ โปเกมอนภาค Scarlet Violet Gen 9ของโปเกมอนเดินทางในทวีปพาวเดียนะครับ ซึ่งเป็นภาคที่ทุกคนก็ตั้งความหวังเลยเนาะจากการที่บอกว่าเป็นเกมโปเกมอนแบบ Open World นะครับ นั่นแหละ แล้วก็มีการเพิ่มระบบใหม่เข้ามาอย่าง Crystal Terrain นะครับผมระบบคริสตัลที่เปลี่ยนธาตุโปเกมอนได้ ซึ่งมันก็ดูว้าวดีตอนดู trailer แต่พอเล่นจริงเนี่ยมันกลับเกิด bug ขึ้นมาอย่างมากมายนะครับทำให้คนไม่โอเคกับภาคนี้ถึงขั้นพูดกันว่า อยากให้รีเมคภาคนี้ก่อน Gen 5ซะด้วยซ้ำ คิดดูดิ นั่นแหละ และภาคนี้ก็กำลังจะมี DLC ที่เราจะได้เล่นกันนะครับในปีนี้ มาดูดีกว่าว่า DLC จะแก้ตัวให้ Gen 9 มีคุณภาพดีขึ้นไหม สรุปแล้วนะครับโปเกมอนก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะ แต่มันเริ่มมาตกในช่วงของ Gen 6เนี่ยแหละ เพราะว่าเขาต้องทำงานหนักขึ้นนะเนาะในการทำเกมโปเกมอน ให้เสร็จภายใน 3 ปี คุณภาพที่ได้มันก็เลยจะตกต่ำลงนะครับ น่าเสียดายมาก นั่นแหละ แต่เราก็หวังนะว่าในอนาคตจะมีวิธีแก้ที่ทำให้เกมโปเกมอนเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนชอบภาคไหน ก็คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละครับ ช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ